มันเอาไป
ไป
วันนี้ทีสั่งไง ไปมื้อนี้วันอาทิตย์เด้อวันที่26มกราคม2568ก็สิพามาเบิ่งสวนมะเงาะเด้อจ้า ปลูกมาได้ปีที่5เดี๋ยวนี้ ปลูก
ย่างสักอย่าง
วันผืนมงคล สวนมะเงาะกำลังออกดอกได้นี่
พูดต้นไหนมันดอกออกต้นกลางๆ
กำลังเริ่ม อันนี้ก็มากลิ้นจีข้างคักแล้วก็ออกดอกปีแรก งอพอ
ลิ้นจี่คือออกดีแล้ววะพี่
ได้ไงเอ้ย ออมสินพันไหมเด้อของพอดาเพิ่นเอามาส่งฮอดทีได้นี่
ปีนี้ออก ปีที่แล้วแต่ว่าเป็นดอก
พักกะคัก
แต่ต้นมันเริ่มงามต้นงอเขาแล้วเนี่ยเห็นไหม
บ่ได้ให้ตัดเด้อค่ะ เพราะว่า
เดี๋ยวสิจัดการอยู่
เพื่อสิอันเป็นดอกนะ4 ปี 5 ปีเลย ต้นมังลิ้นจี
ต้นนี้ก็เป็นพุ่มอยู่
3-4 ต้นนี่แหละ
ในงอกอะ
งอพอ
ต้นไหนก็ออกดอกนะครับออกจากต้นหลังงอกนะมึงเด้นู่นต้นนู่น
ตามมาเบิ่งมาเงาะ
ไอ้ต้นนี้ต้นนี้
นี่ก็ลิ้นจี งอพอคือกันได้มา5-6 ต้น
ต้นนี้ยังไม่พอออกต้นนี้
ต้นนี้มันออกดอกซ้ำ
เป็นยอด เป็นยอด
เป็นยอด
นู่นนู่น นี่
เป็นดอกสาในอยู่สักหน่อย
เนี่ยต้นนี้ต้นนี้
ไป
มันออกอยู่ประมาณเกือบเต็มสวนแล้วปีนี้
ใจละ มักเงาะ 50
แต่ช่อดอกมันบ่ทันยังไงกันนะมันเพิ่งกำลังออกนะ
ต้นนี่แหละอายเอ้ย นี่เด็ก
กำลังออก
ปีนี้ก็ได้
ท่านนี่เป็นตุ่มๆอยู่บ่ทันได้บาน
เงาะโรงเรียนนะคะ เงาะโรงเรียน
นี่
ประมาณ มิถุนากรกฎาคมแหละ จะเก็บผลผลิตกันนะ แตกยอดคักแท้ กสิเปิดโซนกับมิถุนากรกฎา
โอ้ลมแฮะ แถวนี้ก็ ออกอยู่ กำลังเริ่มออกครับ
ข้างนี้ก็มีลิ้นจี่อีกต้นนึงโอ้ปีนี้ลิ้นจี่เป็นลายอีมันนี้ปีนี้
ต้นนี้นะมันช่วงนึงมันแห้งนะแห้งแล้วมัน แห้งน้ำเขาบ่ได้รดน้ำมันบ่
นี่บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด
มันเลยแตก แตกเป็นดอกมาแล้วก็แห้งไป เพราะว่ามันขาดน้ำช่วงนึงนะช่วงเขาบ่อยู่บ้านนะ นี่ก็พยายามรดน้ำไว้ตลอด
เงาะโรงเรียนนะคะ อยู่สวน พ่อพอเพียง พาชมสวนเด้อมัน กำลังสิออกดอกออกหยังนี่ละ
อันนี้ นี่ก็เป็นยอดเป็นยอดหรือเป็นดอกนะ
เป็นดอกก็เป็นยอดผสมกันนี่ละ
กำลังแตกดอก โอ้ไปแล้ว
หลายต้นอยู่นี่ออกดอกก็ได้
นี่ครับ
เพื่อนะคะต้นนี้ เวลาที่เก็บหมากเก็บง่ายแล้วต้นมันก็จะยึดด้านสาขา วิธีเก็บหมากนะครับนี่ค่ะ ปีนง่าย กระเด็ดตึบเด็ดตึบ ออกดอกแล้ว พัก ลูกค้ากับ คุณตักกันแน่แล้ว เพราะว่า 2 ปีแล้วเปิดโซนนี่ก็ดี
กำลังออกดอก
ต้นนี้ก็ดกดกต้นนี้ก็ดกตลอดเลย เก็บง่ายให้กัน
หญ้านะรกเด้อ ต้องเอามาปั่นหญ้าอีกรอบนึง
บ่ได้มีคนงานเลยจ้าเฮ็ดเกาะเอาแอมมากเงาะนี่ก็ดี ปีนี้สิไปจ้างคนงานมาเก็บ ผู้ใดอยากมาเป็นคนงานเก็บบังเงาะก็มาเด้อ
เดี๋ยวไปไง
ไป มาทีบัดนี้มีดูอันชายแดนเป็นสองต้น ติดกับดินแดน
อ๋อ
ของ ตาโหตามา
อันนี้ออกตัวนี้
ตรงนี้มาออกผู้แหละมันจะออกประมาณน่ะกลุ่มห้าเด้อ
มันออกบ่พร้อมกันปานใดบางทีมันก็เป็นดอกเป็นแบบยอด เพราะว่าเขาให้น้ำมันช่วงนึงต้องงดน้ำไปนะหลังแตกออกมาอยู่
หักได้หักได้ กำลังออกที่เป็นลุ้นหลัก50 ต้นนะคะเงาะโรงเรียนปีนี้ หวานกรอบสดๆจากสวน ต้นนี้ก็คักที่กันต้นนี้ใหญ่ก็มูเด้ เบิดสวนรู้สึกว่าต้นนี้ใหญ่ก็มู
นี่มันต้น
แถวนี้นะสิเป็นเบิดทุกต้นเลยมีต้นใหญ่ การรักษาดูแล
ดอกบ่ทันได้แตกคักปานใด ต้นนั้นก็ช่อขึ้นแล้ว
ต้นนั้นดอกเต็มต้นเลย เฮากับสิพาไปเบิ่งสวนทุเรียนป่าหัวเด้อบาดนี้
ใช่
คักคือหยังทุเรียนป่าหัวก็ดี
ข้างกันไง มันเป็นเมืองเชื่อ
ห่างกันหัวทุเรียนน่ะนะ
เขาไปเมืองมันเด้
มีหัวเงาะ
เขาทางใดอ่ะ
ไปเข้าไปเบิ่ง
นี่เขาทางนี้บ่
เจ้าของอยู่ยี่บ่ ตาโห
มันอยู่บ่
อยู่ยี่บ่
รอดเข้าไปเลย
เจ้าของสวนทุเรียนอยู่หรือเปล่า
ไป
ทานเอาหัว
ใส่ทุเรียน
นี่ทุเรียน ทุเรียนของตาหัว
นี่ โอ้กำลังออกดอก
กำลังออกดอก
เดี๋ยวนะ ต้น4 5 6 7 8ต้น
ทุเรียนตาหัวประมาณ20 ต้นนี่แหละ
อ๋อ
ทุเรียนงามงามไปกล้าจับของเพิ่นงามอีหลีอันนี้แล้วปลูกมาได้ ปีที่6ละมั้งป่านนี้ปลูกก่อนมาเงาะปีนึง
เจ้าของเพิ่นไปไสวะ
เจ้าของเพิ่นกับบ่อยู่ นี่ต้นนี้เป็นมากเลยนี่
นี่ต้นนี้ใหญ่นะ
ปะ
มันต้นใหญ่ต้นนี้
โอ้ย
โอ้ปีนี้เป็นดอกแล้ว
ปีนี้นะ
ของเพิ่น
คักอีหลีข้างในนี่อ้าย พี่มาพี่ เอาก็บ่เคยเห็นทุเรียนจังเธอขอจับไม่ได้ตาหู
นั่นนะ ว่าเป็นไว้น้อยแล้วเนี่ย
อุ้ยคักอีหลี คักอีหลีอันนี้ เกิดมาบ่เคยเห็น
คือต้น คือหน่วยบักเขียบเนี่ยเอ้ยคือหน่วยมี
บ่มังงิ้วต้นงิ้ว
โอ้ต้องหัวปีนี้เป็นดอกหลายแล้วเนี่ย ครับครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต้น นี่ตัวนี้ก็เป็นหน่วยแล้วนกเนี่ย
อุ้ยตัวนี้คักอีหลี เขาปลูกมาได้6-7 ปีแล้วมั้งป่านนี้เนาะ ตาโหเอ้ย เงาะแรกทุเรียนนะคะหน่วยต่อหน่วยมาเงาะหน่วยหนึ่งทุเรียนหน่วยหนึ่งแล้วตา
ว่าเป็นตัดออกพร้อมเลยนะ
อุ้ยต้นนี้ค่ะคักกระแทต้นนี้นะ
เป็นหนีบออกพร้อม
เป็นลายกระมูอีหลีต้นนี้
นะครับ เนี่ย
มาต้นนี้ ต้นที่5ที่ 6แล้วนี่
ใหญ่เนี่ย ต้นเงาใหญ่ดี
โอ้โห
เงาใหญ่นะ
มันได้ 7 ปียางเลยได้นี่
ดูครับ สมบูรณ์มากเลย
ดอกมัน ผู้ใดบ่เคยเห็นดอกมันทุเรียนน่ะนี่มาเบิ่งให้พี่ไอ้ ตามมา ดูหาทุเรียน ดอกมันน่ะเหมือนดอกมะงิ้วเลยนะคะ เหมือนดอกงิ้วเลยงามอีหลีลอง โอ้โหแตกดอกออกแล้วคุณ
ข้างบนก็เต็มเยอะ
สุดยอดเลยมันทุเรียนแต่
แต่บ่ค่อยมีใบอ่ะมันเป็นดอก
เราดูแลรักษาแบบคักอีหลีนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10กว่าต้น
ตามมาค่ะ
ปลูกไว้น้อยนึงอยู่ใกล้ๆสวนเนี่ย
อันนี้
ปีนี้เป็นหน่วยละ
เป็นว่าทุกคนได้นี่นะมาทุเรียนตะโหน
เนี่ย
อยู่ใต้ดิน คักอีหลีนี่ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องผู้ใดเคยเห็นมาเบิ่งกันเด้อ
ต้นนี้ก็เป็น
ต้นนี้ก็ได้
นะ บ่เห็นเจ้าของเพิ่น เฮ้ ได้เบิ่งสวน <laughs> ได้เบิ่งเงาะมาเบิ่งสวนทุเรียนแต่หัวพร้อมอยู่ข้างกันบ่ใครขามาเบิ่งแต่เครือ เพิ่งได้ขามาดูโอ้ยมันเป็นหน่วยเป็นดอกละปีนี้ ได้กินแล้วแต่หัว
ดูมันตะโหได้
นะ
เอามาเงาะมาแหลกมันทุเรียนเด้อมาเบิ่งมาเงาะตะโหเนี่ย